อย่าสูบก็ได้เส้นเลย เออเอาเอาเอา เอาลงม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 าเออเอาเอา เออเอาเอาโอ้ยเอาโอ้โหเอาแหมเป็นการให้เงินที่แบบนะภาคภูมิมาก แหม เป็นไงวันนี้ อ่าเล่า เล่าเล่า เอาเล่าเพียวๆอ่ะเล่าเพียวๆโอ้โหทวดมาแล้วเอาเอามาใกล้ๆลูกหลานมานี่นั่งข้างๆนี่ลูกหลานเนี่ย เอามาลูกหลาน
ขอบใจระบะ
เอาไอ้นี่ด้วยลูกหลานใช่ไหมมา นั่งใกล้ๆเนี่ย ทำยังไงให้มันไม่กลัวเมียเนี่ยให้เมียเลิกด่าเนี่ย
ฮะ
นี่นี่นี่ขวาเนี่ยมึงมานั่งข้างๆเนี่ย มานั่งกัน
ดูบ้าใส่ได้อย่างไปเนี่ย
ไม่ได้มีอะไร
ติดคอ
กับแก้ม แก้ม เอาละ เอา
เนี่ย ใช่มันกลัววันนั้นคันพูดฟังเนี่ย มันเคารพเมีย โอ้ นั่น
จะสูบไหม อ่ะลองลองลองพันพันเอาเอากัญชาไม่ใช่อย่าเต้น จุดยัง จุด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว วางนี้จ้ะ
อันนี้ดีกว่าบุหรี่ใช่ไหม
อันนี้ห้อม
อ๋อ
อันนุ่มมันโต
อันนี้คนไม่กินเหล้านะครับคนไม่สูบบุหรี่นะ ต้องบอกก่อนนะไม่สูบไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะ เออเอา
อยากกินอยากกินลาวนะตัวนั้น
เอาคุยกัน ให้เวลาเขาเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ลงเมื่อคืนมากินเหล้าด้วยกันแล้วอันนี้ลงเป็นทางการ อ่าลูกหลานมานั่งแล้วเอาถามจะถามอะไรถามเลยเนี่ยนั่นใช่ไหมลูกหลานไหม
น้อย
แล้วตาไปดูอะไรมานะครับจะไปสักตามาหรือไง
เร็วโลล้านเพนี่ โลล้านเพ
เราหลาน
ลูกหลานนั้น
โลล้านเพ
อ๋อ อ๋อเลนหลาน อันนี้เป็นหลาน โอ้หลานยังขนาดนี้แสดงว่าสองร้อยปีแล้วอายุนะสองร้อยปีอยู่กับปู่หินสาม หินสามก้อนเออเมื่อคืนนี้เมาเมาก็ฟังอยู่นั่งกินเหล้าด้วยกันนะอยู่กับปู่หินสามก้อนนะกูไม่รู้อยู่ อายุสองร้อยปู่หินสามก้อนก็หลักหลักพันปี
สองร้อยสามสิบไป
อันนี้สองร้อยสามสิบปลายของเขา
อ่า
เป็นไงล่ะ
สองสามแปด
สองร้อยสามสิบ
แปด
ไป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 
อ๋อเหรอ อ๋ออ่าบายปิดไปตัว
เหล้าเหล้าเหล้า
ไป
โลบ้า
ครับ เอาขวดแก้วยาจริง ขวดจริงขวดแก้บุหรี่
มวนดูมวนเหมือนมวนไม่ค่อยเป็นใครมวนวะ
นะ
เอา ขวดอันเดียวมันมา
อ๋อขวดขวด
เอาเอา
ตกใจหรือเปล่า
เอา
แต่โลกคืนไม่รู้ป้าเราปน
อยากถามถามนะเนี่ยเนี่ยมึงเนี่ย
คราว พอคู่กันพอคู่ พอคู่
ย้ายเขาปูมา
คราวพอคู่
รอรอรอนะรออาเขาเดี๋ยวนั่ง รออาเข้ามา
ขาวพอคู่กันเดี๋ยวหนังขาวตรงนี้
ตรวจกับแต่เจ้าแล้วนะ เดี๋ยวผมป่าเวียนเก้าดาวคือนี่ ชาดตัว
โลเบา
ไม่มีช่วย
แม่สุดยอดมึงกูว่าตามกูอยู่นั่น
ลาบเลย
โลนุยโลนุยมันว่ามันที่นอนนิดว่า กูโดแล้วมึงเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามโลนุยมาได้นอนไม่กูบอก
มาใจนอนนิด
แล้วฐานว่าให้มันนอนนี่มันไม่นอนมัน มันไม่เชื่อ ถ้ามันนอนนี่มันจบเลย
กองกับลูกล้านกองจริงแกวนแกพอตั้ง วนอยู่ควร
มันไม่เชื่อไหมฐานว่านอนนี่นะ โลโลนุยไม่นอน ไปนอนนู่อ่ะนอนบายกันนู่อ่ะ <laughs> เออบาย
นอนได้เผื่อ มีก็บังได้ นอนอยู่คนเดียว
เออ
ห้าร้อยห้าสิบของบังต้อย
อืม
ข้าวค่ะหรือข้าวของบังต้อยห้าร้อยห้าสิบ
สรุปบักต้อยนอนตรงนี้
เออ
เข้าไม่ถูก
หลง
วนมาโผล่หน้าบ้านแม่ดู
นี่จริงๆก็ไม่น่าลงเพราะว่ารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง
ตอนมามอไซค์ยังพูดอยู่เลยผ่านน้ำตกโพสาลีอยู่
ก็ไปถึงโพสาลี จี เอส แม่งชี้ไปนู่นวิ่งกลับมาสี่กิโลไปเจอป่าอะไรวะกลับกลับไป
นั่งคุยก่อนเดี๋ยวผมไปล้างไม้ล้างมือก่อนทวด
ตรวจโซ่
ทวดโซ่โอเคทวดโซ่โอเคนั่งกัน
ผมไม่ไปไหนแหละผมไม่ต้องไกลแล้ว
ตัว
ผมอยู่บ้าน
หาลูก
มึงนอนนี่เลย
หาลูกกุลีมาไงลูกกุลีใหญ่ตรงนี้อยากจังความซื่อสัตย์
ผมไม่ไปไหนแล้วคือนี้ผมไม่รับตรงเคยนะ ลองเพลงอย่างเดียว ก็รับคืนนี้มั้ย
ให้ความซื่อสัตย์ มันกินไม่ตายแล้ว
ฮัลโหลกรีดแกล่ะ ฮัลโหลกรีดเถอะ กูจะเห็น จะหยุดวันนี้
เดี๋ยวดูสิมาดังเนาะ
ฮะ ก็ก็
แม่งเขาเข้าป่า
รอปะปู มึงดีตามอ่ะ ใครดีตามได้อ่ะ
ลูกหลานแกจะถามไม่ถามได้เลย
ฮ่าฮ่า
เราไม่ได้ทำคำนี้คำเดียว
ใครยะได้ออกมาแค่
ลูกหลานไม่ตามไม่เร็ว เราก็ตามได้ไหม
เดี๋ยวนี้ได้เลยตัวนึงมันไม่ถึงอะไรนู้
เออตามไปได้ จะถือ กาด กาดเดี๋ยวแก
เอาไว้ตั้งข้าวมาถูกวันพอมึง
กูอยากขึ้นลาว
อืมตั้งข้าวถูกวัน
ข้าวตัว
ที่เอาไม่เอาอ่ะที่เอาขังเดียวที่เอาถูกวัน
เออ ถูกวัน
เออเอาถูกวันก็เอาถูกวันได้
ได้อ่ะก็น่ะ
ได้มึงก็ มึงเอาถูกวันได้ ได้ ได้ได้
เอาลูกหลานใคร ใครจะเข้าหาเข้าหาเลยเร็วลูกหลานเร็ว
มาได้มาได้โลลัน
มาเลย
โลลันกูสั่งเวมา เดี๋ยวกูจุดยาวอ่ะ จุดเอง มา
ในบ้านเจ้าคนมาเจ้าเต็มตลอดเลยนะอยู่นานๆกันมองทรงแม่มัน เปิดโจดูจีดูใจก็นะ
เออได้แต่มึงวายมั่งอ่ะ
วาย
เออมึงวายมั่ง เออ มึงได้แต่มึงไม่วายมึงวนไว้เรื่อย วนเสร็จตั้งได้ไม่วายปุ๊บแหม ไป เออบนเลยมึงวายมั่ง วายค่าห้าดีน่ะ
นี่มาไหว้ว่าเข้าให้ดีเดี๋ยวตัวเขา นี่
หัวเขา
นี่นี่เสือไม่กูไม่เข้า
อืม ได้
ไอ้กูข้าวทิ้งน่ะ
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง ได้ได้ได้ กูไม่ได้ยิน อืม แค่บ้านถอนามมึงไปแลดีนะ ถอนามแค่บ้านมึงนะ เออมึงไปแลให้ดี น่ะมึงไปแลว่าถอนามมีอะไรอยู่ข้างในมั้งน่ะ เออ มึงไปแลถอน้ำแกบ้านมึงมีถึงไหนมึงไปแลหมดเลย น่ะ นั่นแล้วถอน้ำมันน้ำไม่ไล่เลยมึงก็เอาออกที่แล ก็งั้นไปอยู่ในถอน น่ะเออ เออให้ให้ เออ ได้ตามคำชอบ
เข้าหาเลยเข้าหาเลย
เพื่อมึงอยากได้โล ได้ยังอะโลวะ
ยังไม่มีไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเพื่อ
ครับ ไม่เอาแล้วเก้แล้วครับ
แกไม่เอาแล้ว
อย่าได้ตั้งไว้เลี้ยงไว้ชายตอนเก้ครับ
ได้ตังค์ได้อยู่แล้ว มึงจะมาวันนี้เรา
มันยังไม่พอกินยังมีนี่มีดิ้น
ไม่ใช่ไม่เคยพอ จริง
ผมไม่มีโดดิไว้ไว้ชายเวลาตอนเก้นะ
แกมึงได้มึงก็ได้มึงจะได้หมาลาว
เอาให้มันพอเลี้ยงตอนเก้ได้อย่าให้ต้องไปลำบากคนข้างล่างแล้วเลย
เออมาหลับบ้าไหมเอาวันนี้น่ะ ให้มดดีมดสิ้น
ครับ
เดี๋ยวได้มีนั่นหนึ่ง
ให้ให้มีทุนสักนิดตะโป
กูปลุกแล้วกูนี่ละเนี่ยละเข้าหาได้หาได้
ให้มีทุนสักนิด
เรียกรอบอ่ะ
มึงก็ได้มาคลอง
ครับ
เออเอาวันนั้น ได้มาคลอง จะมาห้ากินคลอง
ครับ
เออ ทุกอย่างมันจะได้มาเอง
ให้ของนะปูนะ
ได้
ครับครับครับ
ได้
ของเกี่ยวป่ะนี่ตัวอะไรมา
เกี่ยวทำน้ำพัดน้ำพัดนะ
งั้น
นะนะมีของเกี่ยวไหมของเกี่ยวแหนงอ่ะ
ครับ
มึงตีมามึงมา ถ้าไม่มาเดี๋ยวกูไปภูเขาขอครู อืม
ไปประเด็น
เอามากูมอนี่ เออ
เออลูกชายที่ว่าไม่ไปอยู่อนุเคราะห์นั้น เราโทรได้มาไหม
แล้วมึงไม่พามาเรา เออกูอยู่ตรงร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาได้นะ
อยู่นี่เหรออยู่แถวนี้เปล่า พามาอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ใช่ไหม
แต่นี่
โอ้ยก็พามาใกล้ๆก็ได้เอามาสิ
ไปเอามาเลยมึงไปเอามาเลยมึงไม่ต้องโหลท่องไอ้เยอะแต่มึงไปเอามามึงไปเลย
เอามาเองเนี่ยเข้ามาดิจะเข้าไหมเข้าเอา
มา มึงตัวอ้วนมาแต่โกรอยู่นั่นแหละมันเที่ยวตามหากูอยู่ นี่นะ ตัวอ้วนไปไหนตัวอ้วนนะ
เดินหลบไปแล้ว
ลงไปแล้วเนี่ย
ไม่ขายนั่นมึงเงินมึงมาหากูนี่มา
นี่นี่นี่อ้วนอ้วนนู่นนี่เนี่ยอ้วนอ้วนแดงนะมามาอ้วน อ้วนไหนอ๋ออ้วนไหน
อ้วนนั้นนะ
โอ้ยแม่งอ้วนมันมึงพูดอ้วนนี่แม่งกระเทือนหลายคนเลยอ่ะ ไม่รู้ใครบ้าง
มึงข่าวกูไม่ใช่เหรอ ฮะ มึงข่าวกูอะ
คืออยากจะดูแกอะไรอย่างเงี้ย
เออมึงมาแก่ๆ มา มึงกับหลานกู ถ้ามีโอกาสมึงไปเที่ยวแกบ้านกูนะ เออเออ
นัดบอกว่าเป็นที่เรา
ได้ มากับมึงกันที่หยกขึ้นมาเลย
เข้ามาเข้ามาเข้า
มามามึงหยกขึ้นมา
เข้ามาสวด
เร็ว มึงกลัวแล้ว มึงกลัวแล้ว เออ อย่าได้ตำแหน่งกับมึงอะ ได้ไหม ยังไม่มีงานทำที่
ย่านดีว่า มันก็เป็นรักเป็นแรงตะกี้นะแต่ว่า งานไม่ได้กัน
แต่ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่ มึงจิตแต่ตำแหน่งตำแหน่งมึงที่ขึ้นอยู่ข้างบนมึงไม่ขึ้นจาก ข้างหลังมึงขึ้นไปอยู่บนยอด มึงไม่ขึ้นอยู่บนยอดทีเดียวมึงขึ้นโรดเออ มึงขึ้นจากข้างหลังนั่นขึ้นที่ขั้นที่ขั้นที่ขั้นนั่น นะมึงค่อยๆขึ้น มึงอย่าขึ้นทีเดียวขึ้นบนนู้นเลย โดดขึ้นไปมันพลัดเจ็บมัน ค่อยๆขึ้น นะค่อยๆขึ้นเออค่อยๆขึ้นใจเย็นๆค่อยๆขึ้นเดี๋ยวมึงดีเอง โล มึงไปเอาโลมาไหม ไปเอาโล
นี่อันนี้ที่โดนตีคนไหนวะใช่ไหมเองใช่ไหมเดี๋ยวที่วันนั้นนัดจะตีอีกรอบใช่ไหมเดี๋ยวมึงต่อนี่เลย เดี๋ยวต่อนี่เลย โอ้ยลูกน่ารักเลย ดูดิโตขึ้นเป็นกองเลย
โลนี่ นั่งมา จ้ามาเอามือมา นั่งมาเออเอามือมาลูก เอามือไหว้เอาละไหว้แบบนี้
อ้าว
คุณเจมเป็นลูกโลน่ะ เรียนหนังสือเก่งๆนี้เป็นเจ้าคนนายคนคนนี้ โลล้านกู
ผมเป็นคนไหน
มันโลล้านกู
นั่นเนี่ยว่าผม
กูโรยไหม โลล้านกู
ตกใจ
อืม โลล้านกู โลซาวนุย ไป กลับ เดี๋ยวไปคราวพ่อกูก่อน
เออเดี๋ยวบอกไปก่อนเดี๋ยวพ่อครูมา ค่อยไปเข้าพร้อมพ่อครูแหละอ่ะค่อยๆถอยลาไป กินเหล้าไว้อะเดี๋ยวคนอื่นจะได้ต่ออีกไป เออเอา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 ถอยถอยไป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  ดูกล้องอยู่ครับ ไปแล้วเอามาคิวต่อไปมึงทีนี้เรามึงแหละมึง ทั้งหมดโอเคมา เดี๋ยวรอพ่อครูอีกนะ